สอนขายสินค้าใน TikTok แบบไม่ต้องทำคลิปเอง แต่เราจะให้ TikTok ทำให้เหมาะสำหรับคนขี้เกียจทำคลิปแบบเรานะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ง่ายมาก ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนเข้า TikTok ของตัวเอง หลังจากนั้นกดที่รูปตะกร้าในช่องของเรานะคะ หน้านี้ก็จะเป็นการจัดการร้านเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนมองข้ามรายได้น้อยนิดของชีแล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ กดที่โปรแกรมสร้างวิดีโอค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกสินค้านะคะ ที่เราจะทำวิดีโอค่ะ ชีจะเลือกตรงนี้นะคะ กดถัดไปค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะมีชื่อสินค้าของเรานะคะ แล้วเราสามารถเลือกจุดขายของเราได้นะคะ จุดขายสินค้าตัวนี้อาจจะเป็นแบบส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ถ้าเลือกได้แล้วก็กดสร้างวิดีโอเลยค่ะ จุดนี้นะคะต้องใช้เวลารอนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะช้ามากนะคะ อันนี้กด speed ไว้นะ ดูดิ 99 แล้วยังไม่เสร็จเลย อ่ะ มาแล้วนะคะ จากนั้น TikTok ก็จะทำคลิปมาให้เรานะคะ อยู่ 9 template ด้วยกันค่ะ เราก็สามารถเลือกที่เราชอบได้ ลองมาดูอันแรกกัน เขาใส่เพลงมาให้ด้วยค่ะทุกคน มันก็ไม่แย่นะคะ ก็พอไปได้ มาดูอันที่ 2 กันค่ะ ทั้งหมดมีประมาณ 9 template นะคะ ลองกดเลือกดูแล้วกัน แต่ชีชอบอันสุดท้ายค่ะ ลองมาดูค่ะ อันสุดท้ายนี่มันดูคล้ายกับเราทำเองมากกว่า <laughs> มันยังดูดีนะคะ ความน่าสนใจ ถ้าเราชอบนะคะ ก็กดโพสต์บน TikTok เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมานะคะ เขาบอกว่าเขาจะใส่ลิงก์สินค้าของเราให้อัตโนมัติเลยนะคะ คือดีงามมากๆ มาถึงตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อที่เป็นลิงก์ตะกร้าสีเหลืองเราได้นะ ชีก็จะใส่เส้นต่างหูกดตรงนี้ แล้วเราก็กดเพิ่มค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะพามาที่หน้าโพสต์วิดีโอนะคะ เราก็กดถัดไปค่ะ หรือว่าใครอยากจะใส่อะไรสติกเกอร์นู่นนั่นนี่เพิ่มก็ใส่ได้นะคะ และตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกหน้าปกได้ทำอะไรได้คือทำได้ทุกอย่างหมดเลย ใครชอบคลิปสอนแบบนี้กดติดตามไว้เลย